โอ้ย แต่ก่อนไม่เป็นอย่างนี้รอบแรกนะไม่หนักขนาดนี้นะ ยังพอมีคนมานั่งมาอะไร รอบนี้เนี่ยโอ้สุดยอดเลย สุดยอดมาก เงียบก็เงียบ
Too many quiet.
COVID.
Oh, COVID.
Oh, COVID, many, many
Mm. No good, no good.
Yes.
Mm, no good. You okay ไหม
Yes, I'm okay.
Okay. Only get food.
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 Maybe.
<laughs> Not, not, no customer นะ
No customer, no customer.
เออ no customer, yes. Oh.
No customer, no good.
Mm. No people.
No people.
Mm, no people.
ซอยกอไผ่
ซอยซอยบงกช
ซอยบงกช
ซอยซอยสิบหก
แต่ก่อนนะขายได้เยอะเนาะพอช่วงที่มีพวกพนักงานบาร์อยู่ใช่ปะ
ใช่
ของพี่หัวเท่าไหร่นะหนูไม่เคยเข้าไปไงหนูก็เลยไม่ทราบ
เดี๋ยวนี้เหลือร้อยสามเก้าแล้ว
ร้อยสามเก้าตอนก่อนปิดใช่ป่ะพี่
ตัวก่อนปิด
น้อยมาก
และอันนี้อันนี้คือแบบพี่แบบอยู่ตามปั๊บเลย
ใช่ผมเฝ้าให้อาของของอาผม แต่อันนี้แต่เนี้ยไม่เคยเปิดเลยอาผมว่าปิดยาวตั้งแต่ช่วงแรกแล้ว
อร่อยมากพี่แดง ใช้ไอ้นี่นะ ว่างมากครับ ไม่มีงานทำ มีแต่ไม่ได้ออก ลูกค้าก็ไม่มี ตังค์ก็ไม่มีกินแล้ว คนละครึ่งก็อะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้เลยไม่ทันก็เลยห้านาทีเต็ม พัทยาอดตายแล้ว
ตื่นรอแต่ตีสี่นู่น
ยายอายุน้อยแหละ
เหลือน้อยแล้ว
เหลือน้อยอ่ะ หมายกำหนดการจะอยู่เก้าสิบครับ <laughs> อยู่ไม่ได้แต่เจ็ดสิบแล้วยังอยู่ไม่ได้เลยอีกยี่สิบจะอยู่ไม่ได้แล้ว
อยู่อยู่มานายกตั้งหลายหลายคนแล้วใช่ไหม
สี่คนห้าคนแล้ว
ยังไม่เคยเห็นมีใครที่อย่างนี้เลยใช่ไหม
เออไม่เคยมีใครอย่างนี้เลย สมัยพระเหล็กจอมพลถนอม
อืม ยังไม่เคยแบบนี้ใช่ไหม
ไม่เคยแบบนี้เลย แต่อยู่พัทยาก็ไม่เคยถนนโล่งแบบนี้ด้วย
แล้วคิด กี่คนนะนายกอ่ะมา
ฮะ
กี่คนที่เป็นที่อยู่มาคิดว่ากี่คนแล้วที่ผ่านผ่านมา
ห้าสี่ห้าคนแล้ว
เขาใจหนาไหม
ฮะ
เขาหน้าหนาไหม
หน้าไม่หนาแล้วไอ้นี่หน้าหนา
ใจ แล้วเนี่ยใจหนาไหม
ใจไม่หนาหน้าหนา
หน้าหนาด้วยใจหนาด้วย